ให้แบบตรงๆรวยกันทั่วหน้าครับแม่เจ็ดสามเข้าล่างแบบเต็มๆครับแม่เข้าล่างอีกแล้วครับเก้าสี่แบบเนียนๆแบบเน้นๆนางรำคนแรกก็คือมนมณีนาคีและนางรำคนที่สองคือแก้วมณีนาคินดีจะมาหรือไม่ตัวที่ยังไม่มานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับตามต่อครับสามงวดติดติดนางรำพิธีบวงสรวงที่วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์สามงวดติดติดแล้วนะครับเรามาตามงวดที่สี่ดีกว่าครับว่าจะเข้าวินหรือไม่แต่ก่อนอื่นที่จะมาตามตัวเลขนางรำต่อในงวดที่สี่ครับไปดูคลิปย้อนหลังตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมของรัฐบาลไทยแล้วก็วันที่สิบตุลาคมเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านในงวดวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาครับไปชมกันครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาครับหัวรัฐบาลไทยแม่นางรำมนมณีนาคีเขียนตัวเลขให้ในพิธีบวงสรวงที่ผ่านมาครับหกเจ็ดเก้าแม่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเขียนให้แบบตรงๆรวยกันทั่วหน้าครับ ไปดูงวดที่สองกันดีกว่าครับ ตัวเลขที่เขียนให้เข้าเพื่อนบ้านครับวันศุกร์ที่สิบตุลาคมแม่เจ็ดสามเข้าล่างแบบเต็มๆครับ ไปดูงวดที่สามกันบ้างครับในพิธีบวงสรวงนางรำคนที่สองเขียนให้ตัวไหนไปดูครับ นางรำคนที่สองแก้วมณีนาคีนีเขียนตัวเลขให้แม่เข้าล่างอีกแล้วครับเก้าสี่แบบเนียนๆแบบเน้นๆตรงๆล่ะครับรวยกันทั่วหน้าใครได้บ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับในงวดที่สี่นะครับไม่รู้ว่าจะมาตัวเดิมหรือเปล่าหรือตัวที่ยังไม่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับนางรำคนแรกก็คือมนมณีนาคีและนางรำคนที่สองคือแก้วมณีนาคินดีจะมาหรือไม่ตัวที่ยังไม่มานะครับทั้งสองนางรำจะมาตัวไหนและชอบตัวไหนที่เหลืออยู่ครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ บอกด้วยนะครับ ในงวดที่สี่เป็นไปได้ไหมครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีในเพจสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ อชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ